สวัสดีครับ สำหรับ EP นี้เราก็จะมาสรุปบทเรียนภาษาเกาหลีต่อนะครับผม วันนี้ก็จะเป็นการสรุป ไวยากรณ์ข้อที่ 2 ใน part ที่ 2 ของบทที่ 3 นะครับผม เป็นไวยากรณ์ 안 แล้วก็ตามด้วย verb นะครับผมหรือคำกริยานั่นเอง มันหมายความว่า ไม่ได้ทำ verb นั้นๆนะครับผม เรามาดูตัวอย่างนะครับ เพื่อความเข้าใจ แต่เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงก่อนเนาะ เพื่อที่เราจะได้ชินกับสำเนียงเขาที่แท้จริง เพราะว่าอย่างที่ผมเคยบอกไปว่าผมไม่ใช่เจ้าของภาษา ดังนั้นเวลาผมออกเสียงอะไรเงี้ย แน่นอนว่ามันก็ต้องมีผิดแน่นอนเนาะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเสียง standard เขาเนาะ จะได้คุ้น
자요? 아니요. 안 자요.
โอเค เรามาดูกันคุณ A เนาะ คุณ A ก็ถาม คุณ A ถามว่า 자요 มันมาจากคำว่า 자다 นั่นเองนะครับผม ผันเป็นรูปโย แล้วก็ขึ้นเสียงสูงก็จะเป็นคำถามนะครับผม 자다 ตัดดาทิ้ง มันอยู่ในกฎข้อไหน อยู่ในกฎที่แบบศัพท์ข้างหน้าดาประกอบด้วยสระอากับสระโอนั่นเองนะครับผม R หรือ O เราจะเติม R โยเข้าไปนะครับผม R โยตัวนี้เนาะ แล้วก็ R ตัวนี้มาเจอกับ R ตัด R ทิ้ง ก็จะเหลือ ชาโยหมายถึง อ้าวนอนเหรอ นอนเหรอ ทีนี้คุณบีก็ตอบ อานิโย ไม่ค่ะ อัน นี่เห็นไหม อันนี้คือ ที่เราเรียน อัน พออันมาเติม อันชาโย ไม่ อันนี้ก็คือไม่ค่ะ ไม่ได้นอนนั่นเอง ก็คือไม่ได้ทำ verb นั้นเนาะ ตามที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้ ถ้าสมมติว่าเราไม่ใช้อัน มันก็นะเขาก็จะเป็นการตอบ แล้วก็ถ้าไม่ตอบอานิโยก็จะเป็น ชาโยคำ ถ้าสมมติเราตอบเนใช่ไหม ค่ะ ใช่ค่ะ ชาโย นอนค่ะ แต่ว่าถ้านอนแล้วแบบใครตอบนึกออกปะ <laughs> ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ค่ะ ไม่ได้นอนผ่านไปแล้วเนาะ เรามาดูตัวอย่างข้างล่างเพิ่มเติมนะครับ ชินกู ชินกู หมายถึงเพื่อนนะครับผม อันนี้เป็นคำชี้ว่าเป็นกรรมเพื่อนถูกทำอะไร ชินกูรึน อัน อัน ไม่อะไร ไม่อะไร มันนายโย มันนายโย หมายถึงมาจาก หมายถึงมาจากมันนาดานะครับผม มันนาดา หมายถึงพบเจอ ไม่ได้เจอเพื่อน ไม่ได้ไปเจอเพื่อนนั่นเอง มันนาดา ตัดดาทิ้ง แล้วก็ คำก่อนดาครับ มันประกอบด้วยสระอะไร ประกอบด้วยสระอาเนาะ ก็บวกอาโยเข้าไป พอบวกอาโยเสร็จปุ๊บ อาเจอกับอาควบกันไปเลยเนาะ ก็เหลือแค่ นา ก็จะเป็นนายโยก็จะเป็นทั้งหมดก็จะเป็นมันนายโยไม่ได้เจอเพื่อนโอเคประโยคต่อมา เฮียนชีคุณเฮียนนะคุณฮีเอ็น มันเป็นชื่อคน <laughs> เฮียนชีก็คือเป็นชื่อคนเวียดนามหรือเปล่าคุณมาจากคำว่าเฮียน เฮียน <laughs> อย่าคิดไปทั่วนะ <laughs> คือ อันนี้คืออ่านเฉยๆแอดอ่านเฉยๆนะโอเคข้ามเฮียนนะน่าจะชื่อเฮียนมั้งใครคือไม่รู้เหมือนกันน่าจะ ถ้าเป็นถ้าเทียบกับภาษาไทยก็จะเป็นแบบเนี้ยเฮียนหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะ เฮียนหรือเฮียนเพราะว่า คือถ้าสำเนียงไทยอันนี้คือแอดไม่ได้ เอ็กซ์เพรสด้านการออกเสียงชื่อของคนเวียดนามนะครับผมถ้าออกเสียงผิดก็ต้องขออภัยด้วยเอามาต่อกันเนาะฮีเอ็นชีนึนก็คุณฮีเอ็นคุณเฮียนผมขอเรียกเป็นคุณเฮียนแล้วกันเนาะ คุณเฮียนเนี่ยนะ โคกี้เนื้อโคกี้หมายถึงเนื้อนะครับผมเนื้อสัตว์ โคกี้รืนอันมอกโยมอกโยมาจากมอกดานะครับอันนี้ก็คืออันก็คือไม่บอกว่าไม่กินอะไรไม่กินเนื้อสัตว์นะครับผมคุณเฮียนเนี่ยเขาไม่กินเนื้อสัตว์นะโอเคเขาน่าจะกินเจอยู่นะครับผม ปึ๊บ โอเคประโยคต่อมา คงบูแฮโยเรียนอยู่หรือเปล่ามาจากคงบูฮาดานะครับผมเปลี่ยนฮาดาเป็นแฮโยนะครับผมตามกฎการผันรูปโยของรากศัพท์ที่ลงท้ายด้วยฮาดานะครับผมแล้วก็ขึ้นเสียงสูงก็จะเป็นคำถามนะครับเรียนอยู่หรออานิโยไม่ครับ คงบู อันแฮโย โอเคศัพท์นะครับผมรากศัพท์ที่ลงท้ายด้วยฮาดาถ้าเราจะเอาอันมาปฏิเสธเอาอัน อันนี้ก็คือเปลี่ยนเป็นแฮโยไปเลยเนาะ แฮโยแล้วก็เอาอันมาอยู่ตรงกลางแบบนี้เนาะก็คือคงบูอันแฮโยไม่ค่ะไม่ได้เรียนอยู่ค่ะ ครับผมส่วนอันนี้ข้างล่างผมก็จะไม่ได้พาทำนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปเฉลย ไปแปลศัพท์ใหม่เลยเนาะศัพท์ใหม่นะครับผมที่จะต้องเจอในตัวอย่างในนี้ก็ถ้าใครมีหนังสือก็ไปฝึกทำนะครับผมจะได้คล่องขึ้นส่วนใครที่ไม่มีหนังสือเดี๋ยวผมแชร์หน้านี้ไว้ให้นะครับผมก็ลองแคปแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะชัดแค่ไหนนะครับลองแคปแล้วหรือหยุดวิดีโอแล้วก็จดตามก็ได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมมาเฉลยคำศัพท์ใหม่ก่อน โคกี้หมายถึงเนื้อนะครับผม 프랑스어หมายถึงภาษาฝรั่งเศสนะครับผมแล้วก็ดราม่าหมายถึง ทีวีดราม่าก็คือหมายถึงซีรีส์ครับผมเป็นละครทีวีครับผม